พวกท่านที่มาสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ผิด แต่ท่านอย่างงมงาย ถ้าผมจะวิพากษ์วิจารณ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น เป็นสิทธิของผมสามารถวิพากษ์วิจารณ์โดยพื้นฐานของข้อเท็จจริง หลักฐานประกอบ ทั้งประจักษ์พยานเอกสาร ประจักษ์พยานตัวบุคคล ประจักษ์พยานเหตุการณ์ต่างๆและสิ่งแวดล้อมต่างๆที่เกิดขึ้น ผมไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์พลเอกประยุทธ์เพียงเพราะผมเกลียดพลเอกประยุทธ์ แต่ผมเห็นว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เทพเจ้า คือเป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดาคนหนึ่ง จะต่างกันตรงที่ว่าพลเอกประยุทธ์นั้นเป็นคนที่ ท่านไม่ยอมรับว่าท่านผิด ตลอดระยะเวลาแปดปีเก้าปีที่ทำงานมาในฐานะเป็น ผู้นำรัฐบาลหรือว่าผู้นำการปฏิวัติ ท่านต้องถูกอยู่เสมอ ถ้าท่านมีอะไรถึงตัวท่าน แล้วท่านพูดไม่ได้ท่านจะเงียบ แล้วท่านก็จะปล่อยพวกเนี้ย พวกงมงายพวกนี้ออกมาปกป้องท่านตลอดเวลา ข้อแตกต่างระหว่างผมกับพลเอกประยุทธ์ คือผมผิดผมยอมรับ ยอมรับทั้งในทางสาธารณะ แล้วในหมู่พรรคพวกเพื่อนฝูงคนใกล้ชิด แต่พลเอกประยุทธ์ ไม่ใช่ผม ท่านโตมาในสิ่งแวดล้อมที่ท่านต้องหล่อ ตลอด ชีวิตไม่เคยผิด กวาดขยะลงใต้พรมตลอดเหมือนเป็นเทพเจ้าเหมือนเป็นเทวดาที่ทำอะไรก็ผิดไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สอง เดินทางขึ้นไปสู่ยอดภูมะเขือเปลี่ยนธงชาติไทยให้ผืนใหญ่กว่าเดิม และก็นำร้องเพลงชาติไทยบนยอดภูมะเขือ ติ่งลุงตู่ครับ ไทยสูญเสียภูมะเขือไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เรื่อยมาจนถึงช่องอานม้า บ่อนสายตะกู และอีกมากรวมเป็นจุดยุทธศาสตร์ สิบเอ็ด จุดที่กองทัพไทยบอกว่าสามารถยึดคืนได้จากกัมพูชานั้น เป็นสิ่งที่ประเทศไทยทยอยสูญเสียไปในช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมา ลุงตู่ของพวกคุณนี้เป็นนายกและเป็นผู้นำประเทศมา แปดถึงเก้า ปี เราสูญเสียภูมะเขือ ช่องอานม้า ปราสาทตาเมือนถมปราสาทตาควาย ช่องบก ปราสาทโดนตวน สัตตโสมช่องจอมช่องสายตะกู พระวิหาร พลานยาว เฮ้ยเราสูญเสียดินแดนเหล่านี้ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ในยุคไหนบ้าง สรุปก็คือยุคที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีกุมอำนาจเบ็ดเสร็จหลังการรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อยู่หลายปี ถืออำนาจมาตรา สี่สิบสี่ อยู่เต็มมือตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาตรา สี่สิบสี่ ให้อำนาจพิเศษแก่หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติคือคสช.ในการ ใช้อำนาจเด็ดขาดเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปประเทศ ความสามัคคีของประชาชนหรือการรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงของชาติ และความมั่นคงของชาติ เกือบห้าปี จนกระทั่งมีการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่คุณประยุทธ์และคณะไม่ได้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ แก้ปัญหาชายแดนการถูกล้ำแดนการละเมิดอธิปไตยของชาติกัมพูชานี้แต่อย่างใดเลยจนเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านก็ไม่ได้ทำอะไรรวมแล้วนั่งอยู่ในตำแหน่ง แปดถึงเก้า ปี สุดท้ายฝีปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาก็แตกปะทุออกมาเป็นสงครามในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมเนี่ยได้ไล่เรียงชื่อนายกรัฐมนตรีในช่วง ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ สอง เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึงปัจจุบัน เรื่อยมาซึ่งไทยถูกลุกล้ำดินแดนเรื่อยมาแล้วก็ไทย ทำได้ตามนโยบายกระทรวงการต่างประเทศและรัฐบาลทุกชุดคือให้ส่งหนังสือประท้วงไป สี่ร้อย กว่าฉบับช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง ห้าสิบหก ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกและพลเอกประยุทธ์เป็นผู้บัญชาการทหารบกทำงานใกล้ชิดกันมาตลอด ลงพื้นที่ด้วยกันกินข้าวด้วยกันนั่งรถคันเดียวกันนั่งเฮลิคอปเตอร์ลำเดียวกันเอานิ้วจิ้มแผนที่คุยกันกระหนุงกระหนิงจนมีเขาเอามาทำคลิปล้อเลียนล้อเลียนจนกระทั่งทัพบกต้องออกมาขู่ว่าจะฟ้อง จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีคลิปถั่งเช่าเป็นเสียงสนทนาระหว่างทักษิณชินวัตรที่เป็นนักโทษหนีคดี พลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภารัฐมนตรีช่วยกลาโหมในเวลานั้น ตอนหนึ่งทักษิณพูดว่าไว้ใจไว้ใจไอ้ตู่มาก ตู่ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงจตุพรพรหมพันธ์นะครับ แต่หมายถึงประยุทธ์จันทร์โอชาติ่งลุงตู่จะได้ตาสว่างหายโง่เสียที
ผมก็บอกมันนะฮะผมก็บอก ผบงสุดกับผบตบผมพูดสองคุณผมบอกสองคน เฮ้ยปีห้าเจ็ดเนี่ยนะอย่างอัวเนี่ยว่าเลิกทำงานแล้วว่าทำงานว่าคิดว่าว่าทำงานเสร็จแล้ว เจ้าเจ้านายว่ากลับละ แล้วว่า คราวนี้เป็นตาลือบางสิเพราะฉะนั้นหรือต้องแสดงฝีมือให้ให้ให้ท่านเห็นตั้งแต่วันนี้หรือต้องแสดงฝีมือให้ท่านเห็นแล้วพอปีห้าเจ็ด เองจะได้มีงานทำต่อไม่ต้องอยู่แก่เหมือนคนอื่นเขา เพราะมันมันว่าผมไม่แก่มันผมบอกก็จะจะได้ทำงานนี้ต่อ มันก็ happy นะครับมันมันไม่ได้บอกว่า no เลย มันเออเออเออมันจะใช้ใช้มันก็เริ่มมองเห็นว่า หลังจากเกษียณไปแล้วมันอาจจะมีอนาคตทำการเมือง
ไว้ใจไว้ใจไอ้ตู่มาก
ไอ้ตู่เขาเขาให้ความจริงใจอะนะ จริงใจมากเลยตอนแรก กับผมมันก็ระวังมากเลย แต่หลังจาก เรียกมันไป แล้วเรียกผมไปให้ ให้ให้รักกันนะครับให้ทำงานด้วยกัน ก็ทุกอย่างมันก็เลย เรียบร้อยหมด
พลเอกประยุทธ์ ก็จับมือกับสุเทพเทือกสุบรรณของพรรคประชาธิปัตย์ ก่อตั้งกปปส พวกคุณที่อยู่ในกปปส ที่เป็นแกนนำที่ขึ้นเวทีเมื่อวันที่สองสิงหาคมนี้จำมาไว้ให้แม่นนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยเคยมาทาบทามผมสนธิลิ้มทองกุลส่งคนมาคุยกับอาจารย์ปานเทพ กับหลานชายผมที่ห้องอาหารจีนโรงแรมปรินเซสหลานหลวงให้ผมนำมวลชนออกมาอีกครั้ง เหมือนตอนชุมนุมพันธมิตร แต่ผมรู้ขี้รู้ไส้คนพวกนี้อยู่แล้วผมจึงไม่ได้ออกไป ประยุทธ์จึงต้องไปจับมือกับสุเทพเทือกสุบรรณก่อตั้งกปปสขึ้นมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วทำม็อบยาวถึงหกเดือนจนกระทั่ง พลเอกประยุทธ์ผบ.ทบ.ใช้ข้ออ้าง เรื่องกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์นองเลือดในประเทศจึงทำการปฏิวัติรัฐประหารเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นอกจากนี้แล้วหลังรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคมประมาณหนึ่งเดือน คุณสุเทพเทือกสุบรรณก็เปิดเผยเองมีรูปมีภาพถ่ายครบหมด ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หนังสือพิมพ์และเว็บไซต์บางกอกโพสต์รายงานข่าวเรื่องสุเทพ in talks with ประยุทธ์ since สองพันสิบ แปลเป็นไทยคือสุเทพคุยกับประยุทธ์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้ว เนื้อหาข่าวของบางกอกโพสต์ระบุว่าในช่วงค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณอยู่ในงานเลี้ยงอาหารค่ำเพื่อระดมทุนของกลุ่มกปสที่ Pacific Club หรือ Pacific City Club คลับ วี ไอ พี บนถนนสุขุมวิท มีคนดังมาร่วมงานเพียบ คุณสุเทพเปิดเผยต่อผู้ร่วมงานเลี้ยงว่า ได้มีการติดต่อพลเอกประยุทธ์เพื่อวางแผนล้มระบอบทักษิณมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม แล้ว คือก่อนหน้าจะเกิดรัฐประหารตั้ง สี่ ปีล่วงหน้า แล้วสิ่งที่คุณสุเทพกับเหล่าแกนนำกปสได้รับตอบแทนจากรัฐบาลประหารและจากการรัฐประหาร คือการเป็นเหยื่อล่อ ให้ประยุทธ์ก่อรัฐประหารคือคุณสุเทพส่งคนตัวเองสอดแทรกเข้าไปเป็นรองผู้ว่ากทม ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีไปเป็นรัฐมนตรียุบยับไปหมด ยกตัวอย่างเช่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนการเลือกตั้งคุณบีคุณพุทธิพงษ์ปุณกันก็ได้รับตำแหน่งรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีภายใต้พลเอกประยุทธ์ ก่อนในการเลือกตั้งจะเข้าไปสังกัดพรรคพลังประชารัฐ พอหลังเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คุณตั้น ณัฐพล ทีปสุวรรณซึ่งดำรงตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็ได้รับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ส่วนคุณบีพุทธพงศ์ก็ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรี ดี อี เอส คุณถาวรเสเนียมได้ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมในโควต้าพรรคประชาธิปัตย์ นอกจากนี้แล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คุณสกลทีภัททิยกุลลูกชายของพลเอกวินัยภัททิยกุล อดีตเลขาคมช.ก็ยังได้รับตำแหน่งรองผู้ว่ากทม ตั้นจิตภักดิ์กฤษดากร นามสกุลเดิมภิรมย์ภักดีก็ได้เข้าเป็นกรรมาธิการในคณะกรรมการกรรมาธิการตำรวจและอีกเยอะแยะไปหมด กองทัพยอมรับว่าเพิ่งยึดคืนดินแดนไทยที่ถูกกัมพูชาละเมิดอธิปไตยมาถึง สิบเอ็ด จุด ไหนคุณธนกรบอกไงบอกสมัยลุงตู่ไม่เคยเสียดินแดน โดยการเอาคืนมาต้องเสียชีวิตทหารหารถึง สิบห้า คน พลเรือนอีก สิบเจ็ด คน คนบาดเจ็บอีกหลายร้อยทรัพย์สินเศรษฐกิจเสียหายมหาศาล ประชาชนต้องตกระกำลำบากอพยพจากบ้านเรือนเป็นแสนเป็นล้านคน เพราะตลอดระยะเวลาสิบกว่าปีมายี่สิบกว่าปีมา พวกคุณทั้งนักการเมืองข้าราชการระดับสูงทหารระดับนายพลทั้งหลายที่ไปเกี้ยเสียกับฮุนเซนตระกูลฮุนปล่อยให้เรื่องราวมันคาราคาซังมาจนถึงปัจจุบัน ชัดเจนไหมฮะ ก็ไหนบอกไม่มีไง แล้วทหารเข้าไปยึดคืนสิบเอ็ดจุดเนี่ยมันที่ของใครล่ะก็ทหารก็ยืนยันเป็นที่ของเขาแต่ถูกกัมพูชาละเมิดอธิปไตยมาตลอดเวลา ตลอดเวลา และยิ่งในช่วงของลุงตู่เป็นผู้นำประเทศเป็นทั้งมีโอกาสใช้มาตรา สี่สิบสี่ หรือเป็นนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยและทหารเขมรมันก็ยึดมาตลอดเวลาไม่ได้หยุด คุณธนากรครับ คุณตื่นได้หรือยัง ไอ้ติ่งสองตัวที่ผมเอ่ยชื่อถึงอ่ะมึงแหกตาดูได้ยังว่ากูไม่ได้พูด โดยไม่มีหลักฐานนี่ก็หลักฐานตีกระบาลมึงแล้วไงมึงจะว่ายังไง เอาละท่านผู้ชม เราต่อมาด้วยการก่อสร้างบ่อนที่ช่องสายตะกูเกิดขึ้นในยุคคสช.คือยุคลุงตู่ ถ้าท่านผู้ชมจำคลิปนี้จำรูปนี้ได้ไหม วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างการสู้รบเกิดเหตุ ทหารเขมรยิงปืนคอพลาด ใส่อาคารหลักใหญ่ที่ทราบว่าเป็นศูนย์สแกมเมอร์ บ่อนคาสิโนฝั่งกัมพูชาอาคารนี้คือบ่อนสายตะกู หรือที่เรียกว่าสายตะกูรีสอร์ทแอนด์คาสิโนนั่นเอง อันหนึ่งบ่อนสายตะกูหรือคาสิโนสายตะกูนั้นเป็นบ่อนคาสิโนขนาดใหญ่ ที่ถูกก่อสร้างขึ้นบริเวณช่องสายตะกูจุบโกกีชายแดนไทยกัมพูชา ตั้งอยู่ฝั่งอำเภอบันเตียอัมปิน จังหวัดอุดรมีชัย ประเทศกัมพูชาตรงข้ามกับอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ ของประเทศไทยโดยเกี่ยวข้องกับบ่อนคาสิโนในพื้นที่พิพาท ซึ่งมี คนที่ชื่อออกยาลืมเฮงมือขวาของไอ้สมเด็จจากนรกฮุนเซน เป็นเจ้าของและเกี่ยวข้องกับนักการเมืองและนายพลฝั่งเมืองไทยด้วย เอาละท่านผู้ชมท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าไอ้บ่อนสายตะกูเนี่ยมันเกิดขึ้นในยุคไหน มันเกิดขึ้นในยุคหลังยึดอำนาจปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ข้อมูลเขารู้กันหมดว่ามันขออนุญาตมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แต่ไม่ได้รับการอนุมัติ จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีการยึดอำนาจ การก่อสร้างจึงเริ่มเดินหน้าและแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก่อนจะทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการวันที่ไม่เป็นทางการวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบ ท่านผู้ชมครับ ผมขอถามหน่อย ว่าช่วง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ใครเป็นนายก ใครเป็นรัฐมนตรีว่าการกลาโหม ใครเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย สามปอครับ นายก ปอประยุทธ์ รัฐมนตรีกลาโหม ปอประวิตร รัฐมนตรีมหาดไทย ป๊อกอนุพงษ์เผ่านะฮะ คุณไม่ต้องไปโยนขี้รัฐบาลยิ่งลักษณ์น้องสาวทักษิณและคนในตระกูลชินวัตรแต่เพียงฝ่ายเดียว เพราะพวกคุณพี่น้องบูรพาพยัคฆ์พลเอกประยุทธ์นั่นแหละที่รับรู้และพยักหน้าเขมรให้กัมพูชามันกำเริบเสิบสืบสานมาตลอด นอกจากจะหลับตาให้มันมารุกที่และละเมิดอธิปไตยของชาติไทยแล้ว ยังปล่อยให้มีการสร้างคาสิโนเปิดบ่อนเป็นหอกข้างแคร่ของประเทศไทยมาโดยตลอด โดยไอ้คาสิโนพวกนี้คือท่อน้ำเลี้ยงและผลประโยชน์ร่วมกันระหว่างตระกูลฮุนนักการเมืองเมืองไทย รวมทั้งทหารไทยระดับนายพลด้วยกันทั้งสิ้น